โอเคครับทีนี้ เชี่ยนะมาเฟียหอยปัญหาที่แก้ไม่ตก อะไรวะเนี่ยเดี๋ยวดูดิไอ้เหี้ยมีตี้ด้วยเหรอมือเหมือนกับเป็น guild war ผมเย็ดเอาเลยเว้ย ไอ้เหี้ยยิ่งกว่า Game of Thrones เมืองหอยใหญ่ทะเลเดือด เหี้ยวะเนี่ย ไอ้เหี้ยมันยิ่งกว่าไอ้เหี้ยมันยิ่งกว่า GTA สัตว์ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย จะเลวีเจ้าของ ไอ้เหี้ย Vinland Saga จบแล้วเย็ดขี้คุณดูดิครับ ไอ้เหี้ยมีแบบมีเป็นแบบพื้นที่กิลด์ด้วยนะเว้ยคือเหมือนกับเป็นแบบพื้นที่ในการแบบเขาเรียกทำสงครามกันนะครับเดี๋ยวเรามาลองดูกลยุทธ์กันนะครับว่าอำเภอไชยาอำเภอเมืองแล้วก็อำเภอกาญจนดิษฐ์นะครับเรามาดูกันว่าวันนี้เนี่ยอำเภอไหนที่จะเป็นผู้ชนะในสงครามจอกครั้งนี้ไปนะครับผมนะเย้เค เหี้ยอะไรวะเนี่ยนายทุนเสคนดังในอำเภอกำนันนายกเทศมนตรีแล้วก็หมอหาผลประโยชน์ไม่ได้อำเภอไชยาอำเภอเมืองอำเภอพุนพินอำเภอ เหี้ย จบแล้วหรือว่าจริงๆแล้วเนี่ยกูด่าสามไอ้เหี้ยนี่มันกูด่าสาม การเอาไม้ไปปักต้องกับเป็นการจับจองพื้นที่ อ๋อคือเหมือนกับเป็นนี่ไงคือเหมือนกับประมาณว่าอะไรนะเป็นการแบบปักธงไงคุณเคยไอ้นี่ว่าเคยเล่น Age of Empires ว่าที่แบบว่าถ้าเกิดว่าเราสามารถไปบุกยึดเมืองมึงได้เนี่ยคือคุณให้เอาธงไปปักไว้ในทีเนี้ยตรงนั้นจะเป็นคือพื้นที่ของคุณแล้วเหมือนกับเป็นการหยามหน้ามันนั้นป่ะฮะแล้วไม่ยอมใช่ไหมโอ้จะบอกนะว่าเหมือนกับประมาณว่าเหมือนกับเป็นเหมือนกับสี่ปาร์ตี้ตอนแรกก็เหมือนกับทะเลาะกันแต่ว่าพอทะเลาะกันปุ๊บก็คือเหมือนกับมารู้ความจริงเหมือนกับมีคนครอบงำอยู่ภายหลังใช่ไหมครับก็เลยกลายเป็นว่าสี่อำเภอนี้ร่วมมือกันเพื่อที่จะปราบตัวของกิลตัวนี้ถูกปะไอ้เหี้ยอารมณ์เหมือนกับไอ้นี่อารมณ์เหมือนกับตัวของแบบรีซอตโต้อะแก๊งนั้นอะแก๊ง Assassinate อะที่แบบว่าตอนแรกคือจะจัดการตัวของเดียวโลอะที่แบบตัดสินใจท้ายที่สุดคือมาร่วมมือกับตัวของแก๊งจิโอโน่ครับผม แต่ร่วมมือกับแก๊งจิโอโน่ในการที่จะปราบแล้วก็ค้นหาความจริงว่าใครกันแน่ที่เป็นตัวตนแท้จริงของตัวของเดียวโลถูกปะเฮียมีหมอนะนี่ไงอันนี้เป็นสี่องครักษ์เลยนี่หว่านี่มันในโจโจ้ไฟเลยครับผมนี่ไงมีสี่องครักษ์มีตัวของไอ้นั่นอ่ะไอ้ที่มัน มีตัวของกรีนเดย์ใช่ไหมครับมีตัวของแบบโอเอซิสมีตัวของแบบอะไรอย่างฮะสองคนอะจำชื่อไม่ได้แล้วอะที่เป็นองครักษ์เราที่เป็นองครักษ์ของตัวของแบบเดียวโลอะก่อนที่แบบจะไปถึงที่ตัวของโคโลเซียมมาครับผมอันนี้มันโคโลเซียมใช่ไหมสรุปแล้วเนี่ยข้อหอยแครงข้อหอยแครงอาจจะเป็นโคโลเซียมก็ได้แล้วแบบตอนจบก็เหมือนกับจะมีการแย่งชิงไม้เพื่อที่จะปักกันนะว่าท้ายสุดแล้วเนี่ยใครจะได้ครอบครองในการหาหอยตรงนี้นะครับผมนะ ไอ้พวกนี้ใครครับผมไอ้พวกนี้คือ character หลักใช่ไหมคือเป็น main character ป่ะ อ๋อนี่อันนี้คือเหมือนกับเป็น GTA ไงคือเหมือนกับว่าคือแบบขี่ไปเพื่อที่แบบว่าขี่เจ็ตสกีไปเพื่อเหมือนกับไปทวงสิทธิ์ครับผมไปทวงแบบเป็น area ไว้ที่แบบว่าจะใช้ในการแบบฟาร์ม creep ครับผมนะ คือกลัวว่าเหมือนกับเขาแบบถ้าเกิดว่าฟาร์มหอยนานๆเนี่ยคือจะสามารถบุกป้อมได้ไหมครับก็เลยประมาณว่าต้องไปทวงก่อนต้องไปไล่ก่อนถูกป่ะ อยากเห็น CG เลยสัตว์ <laughs> CG มันจะเป็นยังไงวะเฮีย ออกไม่ออก อุ้ยเอาแล้วครับผมออกไม่ออก เอาแล้วมึงจะออกไม่ออกมึงจะไปไม่ไป เฮีย แม่งไรเดอร์คลาสจบแล้วเฮีย เฮียไม่กูด่าสามไม่สัตว์ เฮียไม่อยากกับ GTA โคตรเถื่อน อ๋อเข้าใจแล้วนี่เข้าใจสิ่งที่เอ็นเตอร์ไพรส์ในตัวของอาร์เซเลนพูดแล้วใช่ไหมครับว่าทำไมฉันถึงกลัวทะเลครับผมนะ ทะเลน่ะมันน่ากลัว <laughs> มีมาเฟียเยอะเหมือนกันนะแค่บ้านเราขนาดแค่หอยยังไงนี่กันเลยนะครับผมนะเฮียลอดเบล4ชิบหายเอ้ยคนน่ากลัวครับผมนะลอดเบลนี้เป็นหนึ่งใน singularity ที่น่ากลัวที่สุดแล้วนะครับผมนะว่ากันไป อะไรวะเนี่ยควายสองตัวจะอยู่นาเดียวกันไม่ได้เฮียวะเนี่ยเดี๋ยวแป๊บนึง <laughs> what ไอ้เหี้ย Fate Strange Fate คุณจบแล้วฮะ
ควายต้องหันทางนี้
อุ้ยเอาละครับ มีการต่อสู้กันแบบของควายสองตัวครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าเขาจะปลดปล่อย Noble Phantasm หรือเปล่านะครับผมนะเดี๋ยวแล้วเจ้าของก็ไม่ห้ามเลยหรอหรือว่าไม่กล้าห้ามหรือว่าเหมือนกับแบบมัน power level เยอะไปคือเหมือนกับเป็นประมาณแบบบลีชคือเหมือนกับวันว่าพอตอนที่ตัวของคุโรสกิอิจิโกะเนี่ยไปเจอกับตัวของอุคิโอระถูกปะแล้วเหมือนกับตัวของอิจิโกะบอกตัวของโอริฮิเมะบอกว่าโอริฮิเมะถอยไปนี่ไม่ใช่การต่อสู้ของเจ้าและทีนี้เหมือนกับตัวของอุคิโอระก็เหมือนกับใช้แบบเหมือนกับเป็นเซโร่แล้วก็ปล่อยแล้วก็สู้กันใช่ปะนี่ไงคือเหมือนกับคือตาเรามองไม่เห็นว่ามันเร็วเกินไปครับผมนะข้าวที่กูปักไปละ <laughs> มันจบแล้วคุณข้าวที่ปักไปมันอวสานแล้วครับผมนะ ข้าวที่ปักไปนั้นได้หายไปกับการต่อสู้ครั้งนี้แล้วนะครับผมคือเหมือนกับเป็นในนี่ไงเหมือนกับต่อสู้กันแล้วเหมือนกับแบบทำลาย arena นะครับผมแฮชแท็กเลยนะครับนะ RIP Rice ครับผม Rest in Peace Rice นะครับผม ขอให้แบบว่า กลับมาปกติเหมือนเดิมนะครับเหล่าข้าวทั้งหลายที่แบบว่าได้โดนทำร้ายในสงครามจอกครั้งนี้นะครับผมนะหรือว่าจริงๆแล้วมันเป็นการต่อสู้โปเกมอนครับผมมันอาจจะเป็นโปเกมอน battle ก็ได้คุณอาจจะเหมือนกับเป็นยิมนี่ไงยิมพิเศษคุณไหนดูซิรถใครมาจอดในบ้าน <laughs> เดี๋ยวขอดูอันนี้หน่อยครับมันคืออะไรวะเนี่ยรถใครมาจอดในบ้าน
รถคันหนึ่งซึ่งเป็นรถใครไม่รู้จอดอยู่ในบ้าน
โอเคครับรถผีเปล่าผีปอบเปล่าผีปอบเดี๋ยวนี้ผีปอบแม่งอัปเกรดแล้วมั้งครับมีรถมาจอดในบ้านแม่งเลยครับไม่สนใจแล้ว
คุณจะทำยังไงคะ ไม่รู้ว่าใครมาจอด
กินไก่กินตับคนเสร็จปั๊บมาจอดรถทิ้งไว้เลยครับผมเป็นไงฮะ
ไม่รู้จักไม่มีป้ายอะไรติดไว้ด้วยอาจจะบอกรถเสียฝากรถหน่อยนะครับก็ไม่มี
สรุปคือเป็นรถของแบบญาติแถวนั้นแหละเป็นรถของแบบเป็นพี่เป็นพ่อเป็นอะไรก็ได้มันก็เป็นไปได้แหมคุณก็ไม่
ก็เลยไปแจ้งความนะคะผู้หญิงคนนี้ถ่ายภาพนะคะ
คุณไม่ลองถามคนในบ้านก่อนเหรออยู่ดีๆจะไปบอกว่าเป็นรถใครก็ได้ไงโอ้ยชี้มาแจกรถเปล่าคุณคุณไม่รู้เรื่องอาจจะเป็นแบบอาจจะ10 ปีให้หลังไงคือเหมือนกับคุณเพิ่งถูกแบบไอ้ฝ่ายอิชิตันเฮียสักอย่างที่แบบสมัยก่อนมันมีแจกรถอะ
เขาบอกว่า ตามหาเจ้าของรถคันนี้จ้าใครเป็นเจ้าของรถคันนี้เห็นโพสต์นี้กรุณาเอารถออกจากบ้านฉันด้วย นี่มันบ้านฉัน
ใช่ป่ะ
ที่ส่วนบุคคลไม่ใช่ที่สาธารณะเราไม่รู้จักกันเอารถมาจอดในบ้านจอด
รถอาจจะมา อาจจะมาแบบเพิ่งเอาของมาส่งก็ได้คุณอาจจะ delay นิดนึงนะฮะ หนุ่มนั่ง หนุ่มอะไรวะเนี่ยหนุ่มนางอีจอมปลวกหนุ่มนั่งอึจอมปลวก เจอดีผีบาง <laughs> ไอ้นี่ก็ดู asshole ไปนะไปอึใส่จอมปลวกเหรอแป๊บนึงคืออะไรวะไอ้เหี้ยทำไมมันปรากฏการณ์มันเหี้ยวะเนี่ยแป๊บนึงมันคืออีเวนต์อะไรครับเนี่ยอีเวนต์นี้ทำไมผมไม่เคยเจอ
ส่วนเรื่องจากจุดที่เขาทำงานกันอยู่ประมาณ50 เมตร
นี่ไงกินข้าวกันอยู่ พอกินข้าวกันอยู่แล้วทีนี้คือเหมือนกับปวด
แต่ตัวเองกับเพื่อนก็แยกกันถ่าย
ก็คือแบบอยากจะถ่ายหนัก
ไม่ไกลโกนมาบอกว่าอ่ะเสร็จแล้วกลับกันเถอะ
แสดงว่ามึง asshole เองแสดงว่าก็นะก็มันก็ควรตีนะก็อย่างเงี้ยคือถ้าเกิดว่ากูเป็นเจ้าป่าแถวนั้นกูก็คงแบบกูคงหงุดหงิดอ่ะกูแบบว่าไอสัตว์คือแบบคือมึงไปขี้ตรงแบบหญ้าหรืออะไรก็ได้มึงมาขี้ใส่แบบรังปลวกอ่ะคือเหมือนกับว่ามึงมาขี้ในหน้าบ้านของปลวกอ่ะเป็นเราเป็นเจ้าป่าเจ้าเขาเราก็รู้สึกหงุดหงิดเหมือนกันนะเอาจริงๆคือแบบวันว่าแล้วคือพูดอย่างเงี้ยแสดงว่ารู้พูดอย่างเงี้ยแสดงว่าเห็นจอมปลวกอยู่แต่ว่าก็ยังจงใจไปอึใส่จอมปลวกอ่ะใช่ไหม หรือว่าไงคือเล่นพิเรนใช่ไหมคือแบบอยากจะ prank ใส่จอมปลวกแต่ท้ายสุดก็คือแบบโดนเจ้าบ่าวเจ้าเขาจากนั้นคือ prank กลับใช่ป่ะ
อยู่ค่ะ
อุ้ยไปไงฮะ
นายรักศักดิ์บอกว่ารู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างมาบังตา
ใครกันนะ ดาเรกา
พอลุกขึ้นยืนปุ๊บ มองไม่เห็นอะไรเลย
ดาเรดา
จำทางกลับไม่ได้
ใครกันนะ น้องสาวหรือเปล่าแฟนหรือเปล่าทำไมไม่ตอบเขาล่ะครับว่าเป็นใครดาเรดาใช่ปะเดี๋ยวนี้ตัวของแบบเราองค์เทพหรือว่าเจ้าป่าเจ้าเขาต่างๆนานาเขาเริ่มมี
ก็พยายามเดินหาทางออกพยายามจะเดินไป ให้ถึงจุดที่เขารวมตัว
prank บ่อยนะครับผมนะเขามีกระแสในการ prank ผู้คนกันก็อย่าไปคิดมากครับผมนะ